ในที่สุดมันก็มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับกับหมวกกันน็อกรุ่นใหม่จาก Shoei ครับชื่อรุ่นว่า Shoei x15 ที่ทุกคนรอคอยนี่คือโมเดลใหม่คลิปนี้ไปดูกัน สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะหมวกกันน็อกใบนี้รุ่นนี้ที่เรารอคอยกันอยู่นั้น x15 ที่ยุโรปเขาจะเรียกว่า X-Spirit Pro ถ้าต้องเท้าความกันก่อนละกันว่ามันมีรุ่นนี้รุ่นที่เป็น X-Spirit หรือว่าเป็น X14 อะไรอย่างเงี้ยมันมีมาพอสมควรแล้วนานแล้วตั้งแต่ X12 ใช่ไหมมาเป็น X14 แล้วก็มาเป็นรุ่นนี้
Okay.
x15 X13 หายไปไหนไม่รู้อันนี้ไม่รู้ตอบไม่ได้ผมไม่ใช่ Shoei นะฮะ X14 มันคือ X-Spirit 3 นะถูกไหมออกมาตั้งแต่ 2016 ปี 2016 นะครับตัวนี้ X-Spirit Pro หรือ x15 เนี่ยมันออกมาปี 2022 คือปีที่แล้วนะครับแล้วประเทศไทยเดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนนะครับวันที่เนี่ยวันที่เท่าไหร่วันที่ 22 นี้ ซึ่งวันนี้ที่เราถ่ายคือวันที่ 22 ใช่ไหมวันที่ 23 ถึงจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยซึ่งสามารถขายได้อย่างเป็นทางการว่างั้นเถอะสามารถพับบิดรูปลงรูปอะไรต่างๆนานาขายได้ วันนี้เราถ่ายกันก่อนนะครับ นับว่าเป็นรุ่นใหม่ที่สุดของ Shoei ณปัจจุบันนี้ก็ว่าได้และมันถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับตอนนี้ top brand ของ Shoei เนี่ยคือรุ่นนี้เลย x15 นั่นเองหมวกกันน็อกรุ่นนี้มันมีดียังไงและมันแตกต่างยังไงกับตัวเก่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรับชมมาร์ค มาเควสที่ใส่ในการแข่งขัน MotoGP ล่าสุดเนี่ยเขาก็ใส่ตัวนี้นะครับ X15 นี่แหละนะฮะเดี๋ยวไปดูกันรอบๆไล่กันไปทีละเรื่องแล้วกันว่ามันแตกต่างกันยังไงกับรุ่นเก่าผมอาจจะ ชี้ทีละจุดไม่ได้ขนาดนั้นแต่เดี๋ยวผมจะพูดโดยรวมของมันแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างที่มันมาใหม่แล้วกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ ไปนี่คือ รุ่นนี้เอาลายนี้เลยเอาลายก่อนเลยลายนี้เป็นลายของ Marc Marquez นะครับชื่อลายว่า Marquez 7 นะฮะด้านหลังเป็นเขียนเลยเห็นไหม Marc Marquez ใส่เบอร์ 93 ของเขาปกติอยู่แล้ว หน้าตามันดูดีขึ้นสำหรับผมนะผมชอบชื่นชอบอยู่แล้วตัวผมเองก็ใช้อยู่รุ่น X-Spirit 3 นะ ก็ใช้อยู่พอมันเป็นตัวนี้ออกมาใหม่ผมดูว่าเฮ้ยมันก็ดูดีขึ้นนะทั้งที่มันอาจจะดูคล้ายเดิมสำหรับบางคนนะครับแต่ช่องลมถูกเปลี่ยนใหม่หมด Aerodynamic เปลี่ยนใหม่หมดด้านใน Ventilation พวกกลไกด้านในพวกลมผ่านอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่หมดเดี๋ยวไปดูกันทีละจุดนะครับ
Okay.
อ่ะเริ่มที่รอบนอกก่อนรอบนอกแบบนี้นะฮะ ไอ้รอบนอกของเขาเนี่ยวัสดุผลิตเหมือนยังเหมือนเดิมนะวัสดุยังเหมือนเดิมเป็น AIM Plus AIM Plus เป็นวัสดุพิเศษของทาง Shoei นะครับแต่จะบอกว่าคนไทยถ้าเอาฟังง่ายๆฟังเข้าใจเลยคือวัสดุในเปลือกหมวกเนี่ยมันมีหลาย layer ใช่ไหมมันซ้อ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 นกันอย่างนี้ แต่ในนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง 1 คือเรซิน2 คือไฟเบอร์กลาสนะครับหลักๆมันจะประมาณนี้เรซินไฟเบอร์กลาสคาร์บอนอะไรเงี้ยรวมๆกันอัดบีบอัดมาให้เป็นเปลือกหมวกตัวนี้ซึ่งมันแข็งแรงที่สุดแล้วนะตอนนี้ของ Shoei นะครับ หลายๆใบก็ใช้แบบนี้แทบจะทุกรุ่นเลยมั้งที่เป็นวัสดุแบบนี้นะฮะน้ำหนักก็ไม่ได้ถือว่าหนักมาก น้ำหนักเดเคลมมาที่ประมาณ 1,460 กรัมเท่านั้นนะครับ ไม่เหมือนกับตัวเก่าตัวเก่ารู้สึกว่าจะหนักมากกว่าด้วยนะ ตัวเก่ารู้สึกจะหนัก 1,500 เลยนะแต่นี่ลดลงมาประมาณ 40 กรัมสำหรับน้ำหนักที่อยู่ที่ไซส์ M นะ วันนี้วัดที่ไซส์ M ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นก็หนักมากขึ้นตัวเปลือกหมวกเนี้ยมันมี4 shell size ด้วยกันนะครับ แต่ละ shell size ไม่เท่ากัน S เล็กหน่อย M ใหญ่ขึ้นมา L ใหญ่ขึ้นไปอีก XL ใหญ่ที่สุด XL กับ 2XL จะใช้เปลือกหมวกไซส์เดียวกันแต่4ไซส์ที่เหลือไอ้3ไซส์ที่เหลือลงมาเนี่ย แตกต่างกันเลยไม่เหมือนกันนะครับ shell size ประมาณนี้นะฮะ ไปต่อกันที่อ่ะเริ่มจากช่องลมช่องลมของตัวเก่ามีอยู่ X-Spirit 3นะมีอยู่6ช่อง ตัวนี้มี7นะ ที่ปาก1นะครับ ที่ปากเขาเรียกอะไรวะมันมีปากมันมี2เลเวลอีกนะด้านล่างกับด้านบน ไอช่องลมตัวนี้แหละสำคัญช่องลมด้านหน้านี่สำคัญนะสำคัญเลยเพราะว่ามันสามารถ ปกติแล้วช่องลมที่ปากเนี่ยมันจะเข้ามาให้เราแค่หายใจหรือว่ามาไล่ฝ้าแค่ด้านหน้าตรงนี้นึกออกไหมแต่ตัวนี้มี2ชั้นเห็นไหมครับ ด้านล่างกับด้านบนด้านบนเนี่ยเข้าไปเหมือนเดิมที่คุณเข้าใจนั่นแหละไล่ฝ้าเหมือนเดิม แล้วก็หายใจสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเข้าไปทาง nose guard อะไรพวกนี้นะแต่ช่องด้านล่าง มันเข้าไปที่นวมแก้ม มันเข้าไปที่นวมแก้มด้วย เวลาลมผ่านเข้ามารู้สึกได้เลยว่านวมแก้มมีลมเข้ามา มันเป็นแบบนั้นเลยนะ รุ่นก่อนหน้านี้มีไหมตรงจุดนี้มีรุ่นก่อนหน้านี้มีแต่รุ่นนี้เพิ่มอีกเท่าหนึ่งช่องลมเพิ่มอีกเท่าหนึ่งให้มันเย็นมากขึ้นนะครับ ช่องลมด้านบนนะฮะเห็นเลยไหมว่าช่องมันจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมช่องใหญ่แบบบึ้มเลยนะแต่ในช่องนี้ช่องใหญ่3มันมีทั้งหมด3ช่องเล็กอยู่ในช่องใหญ่ช่องนี้นะครับ ด้านซ้ายตรงกลางแล้วก็ด้านขวาเปิดปิดได้ทั้งหมดเปิดปิดได้ทั้งหมดช่องตรงหน้าผากตรงนี้ที่เมื่อก่อนเคยมีนั้นจะหายไปแล้วไม่มีแล้วมาอยู่ตรงนี้แทนเป็นช่องใหญ่รวมอยู่เลยทั้งหมดนะครับเป็นช่องใหญ่เลยส่วนด้านหลังช่องออกตรงนี้ exhaust นะครับเป็นท่อไอเสียว่างั้นเถอะ ลมผ่านเข้ามาข้างหน้ามุดออกมาด้านหลังตรงจุดนี้แต่จุดนี้ลมมันไม่ได้ออกมาธรรมดา มันมีผลกับ aerodynamic ด้วยพอมันออกมาตรงนี้แล้วเห็นครีบตรงจุดนี้ไหมฮะ นี่ มันมีแรงกดด้วย เอากับเขาดิมันเพิ่มเทคโนโลยีมันเยอะขึ้นสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้เห็นไหมครับมีช่องนี้ถ้ามองเห็นไม่รู้เห็นป่ะนะมันมองทะลุได้เลยมองทะลุได้เลยแบบนี้เลย ช่องตรงนี้ช่องตรงนี้ตรงนี้ผมนี้นะฮะลมมันผ่านทะลุด้านหลังได้เลยเป็นแรงกดมันคือสปอยเลอร์เลยนะครับนี่คือแรงกดแบบใหม่นะที่ของเก่าไม่มี ทั้ง อ่ะคุณดูภาพนี้คุณดูภาพนี้ แรงยกหายไป 1.6% กับแรง drag ที่โดนดึงไปด้านหลังโดนดึงไปด้านหลังแบบนี้เนี่ยหายไป 6.1% ไอ้ข้างบนน่ะ1กว่าเปอร์เซ็นต์ผมรู้สึกว่าแม่งโอ้ธรรมดาชิวๆแต่ข้างหลังที่แรงดึงแบบนี้หายไป
Okay.
6% แม่งโคตรเยอะนะคุณผู้ชมมันเยอะมากนะ แต่ ยังไม่หมดนะความเร็วที่เขาเคลมเนี่ยกับเปอร์เซ็นต์พวกนี้ 1.6 กับ 6.1 เนี่ย มันอยู่ที่ความเร็ว 350 ซึ่งประเทศไทยเมืองไทย ถ้าไม่ใช่ในสนามผมมองว่ายังไงก็ขี่ไม่ถึงนะครับแล้วก็ไอ้พวกที่อยู่ ตามถนนทั่วไปขี่เต็มที่กล่องแม่งตัด299แค่นั้นแหละมันก็อยู่แค่นั้นแหละมันก็จะเลยทำให้รู้สึกถึงแรงกดแบบนั้นแรงที่มันหายไปพวกนี้ ไม่ถึงระดับ350ไงเปอร์เซ็นต์พวกนี้เขาเคลมมาที่ระดับความเร็วเท่านั้นนะต้องต่างมันต้องแยกกันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นรู้สึกเลยวะลองเอาไปใช้แล้วแม่งก็เท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะมันอยู่ที่ความเร็วด้วยนะมันไม่เท่ากันนะครับพูดเรื่อง aerodynamic กันแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาเคลมมานะทาง Shoei บอกเลยนะว่ามันเพิ่ม การไหลเวียนของอากาศดีขึ้น 1.5 เท่าจากรุ่นเก่านะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีมากขึ้นเพราะมันใหม่ขึ้นเขาก็พัฒนาเทคโนโลยีให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับไม่แปลกนะครับปกติอยู่แล้วนะฮะ มาถึงชิวนะครับเรื่องชิวของเขาก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เช่นเดียวกันนะฮะเพราะชิวของเขาเอาหลักๆก่อนนะ ชิวของเขามุมมองกว้างมากขึ้นนะครับมุมมองด้านบนตรงนี้เพิ่มมาอีก5มิลลิเมตรเพิ่มมาอีก5มิลลิเมตรคือทำให้มองกว้างขึ้นด้านบนเนี่ยเวลาเราคุณขี่อย่างเงี้ยแล้วหมวกประเภทนี้มันเป็นสปอร์ตถูกไหมเวลาขี่หน้ามันจะก้มแบบนี้อยู่แล้วพอมองมุมมองมีมุมมองด้านบนเพิ่มมากขึ้นก็มองเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวล็อกชิวเป็น Dual Lock เลยรอบนี้นะครับของเก่าจะมีล็อกด้านข้างแบบนี้ เปิดกึกและยกขึ้นได้เลยตัวนี้ Dual Lock เป็นแบบไหนอ่ะมาดูนะครับ แถบสไลด์ด้านข้างตรงนี้นี่คือ1ล็อกนะฮะ1ล็อกคือล็อกที่หลังไว้ล็อกที่หลังปิดชิวก่อนแล้วค่อยล็อกทำให้ดูเลยแล้วกันนี่เลื่อนแบบนี้เห็นไหมฮะ เลื่อนเปิดเลื่อนปิดแบบนี้ นี่คือล็อกชั้นที่2ล็อกชั้นที่1อยู่ตรงนี้ตรงกลางนี้กดเข้าไปก่อนแล้วยกขึ้น นี่ พอปิดลงมา นี่คือล็อกชั้นที่1คุณอยากล็อกอีกชั้นหนึ่งชั้นที่2ก็เลื่อนสไลด์ตรงนี้เข้าไปก็เป็นล็อก2ชั้นนะครับทำให้เวลาเกิดอุบัติเหตุ ชิวไม่เปิดขึ้นมาได้ง่ายๆแน่นอนนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเขาบอกว่าทางญี่ปุ่นเขาบอกเลยนะว่ามันไว้ใช้ป้องกันเวลาหล่น ปกติเวลาหมวกมันหล่นเนี่ยใช่ไหมหล่นด้านไหนก็ตามหล่นด้านไหนก็ตามนะแล้วมันไปโดนไอ้คราวที่แล้วหมวกรุ่นเก่ามันมีปีกอยู่ตรงนี้มีคีบตรงนี้ไว้สำหรับยกขึ้นเวลาหล่นแล้วมันหล่นแบบเนี้ย มันโดนคีบโดยตรงเสียหายล็อกไม่อยู่มันล็อกไม่อยู่แล้วทีนี้นึกออกไหมแต่ตัวนี้รองรับจุดนั้นละเวลามันหล่นสมมติมันหล่นด้านหน้าอย่างนี้ ข้อแรกของมันคือยังไงมันก็ไม่โดนนะครับยังไงมันก็ไม่โดนเพราะมันมีส่วนรองรับตรงจุดอื่นรองรับแรงกระแทกอยู่ นะ โดนต่อให้โดนอ่ะไอตัวล็อกชั้นที่2นี่หักยังไงก็ยังมีอีกตัวหนึ่งรองรับอยู่นะครับสบาย ไม่มีพัง หรือพังก็พังไม่หมดพังหน่อยนึงก็ยังโอเควะยังใช้งานได้อีกเยอะนะประมาณนี้คุณผู้ชมไปต่อชิวยังอยู่ที่ชิวนะรองรับแผ่น กันฝ้า Pinlock นั่นเองรองรับแผ่นกันฝ้าเหมือนเดิมนะครับเขายังมีมาให้อยู่ในกล่องเช่นเดียวกันกับแผ่นกันฝ้า Pinlock นั่นเองเขามีแถมมาให้นะรองรับการติดตั้ง Pinlock แล้วก็ยังรองรับการติดตั้ง Tear Off ด้วยนะครับสำหรับใช้ในสนามแข่งนะฟิล์มแผ่นฟิล์มนะถ้าใครไม่รู้จัก เวลาขี่ในสนามมันมีเศษยางเศษอะไรกระเด็นเข้ามามันจะติดที่ชิวใช่ไหมก็ลอก Tear Off ออกปึ๊บเป็นฟิล์มอีกชั้นหนึ่งนะครับนักแข่งเขาใช้กันนักแข่งเขาใช้กันนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ Vortex Generator ตรงนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูมันจะมีครีบเล็กๆอยู่อย่างนี้ครีบเล็กๆอยู่นะครับเขาเรียกชื่อ System ของเขาว่า Vortex Generator นะฮะ มันไว้สร้างเขาเรียกอะไรมันไว้ปรับเปลี่ยนกระแสลมหวนนั่นเองทำให้หมวกมันนิ่งมากขึ้น แทนที่มันจะวิ่งโดยกระแสลมมันวิ่งมาโดยตรงแล้วมันจะมาทำให้หมวกส่ายเนี่ยเพราะกระแสลมแต่ละที่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วเวลาขี่หันหน้าทางนั้นทางนี้ไม่เท่ากันตัวนี้ generate ลมใหม่ ที่พวกนี้มีหน้าที่ generate ลมใหม่ทั้งที่มันตัวนิดๆเล็กๆนิดเดียวนะ generate ลมใหม่เลยปรับเปลี่ยนทิศทางลมใหม่เลยให้หมวกมันนิ่ง ไม่ให้มันส่ายแบบนี้นะครับข้อดีอีกหนึ่งข้อยังไม่หมดแค่นั้นอยู่ตรงชิวแล้วพาไปดูด้านในนิดนึงพาไปดูด้านในนิดนึง ด้านในของชิวโดยทั่วไปหมวกกันน็อกเนี่ย ขอบยางเนี่ย มันจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับขอบยางทั้งขอบทั้งหน้าเนี่ยแผ่นหน้าเราขอบแบบนี้มันเป็นชิ้นเดียวกันหมดแต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันหมดนะตัวนี้แยกกัน2ชิ้นนะครับข้อแรกสำหรับเรื่องเสียงรบกวน มันจะลดเสียงรบกวนลงลมมันปะทะเข้ามาเวลาชิวปิดอยู่ลมปะทะเข้ามามันสามารถจะมุด ขอบชิวพวกนี้เข้าไปได้ถูกไหมครับ มันชนเสร็จแล้วมันไหลออกเลย มันไม่มุดเข้าไปเพราะมันมีแกลบ2ชั้นระหว่างกันแทนที่มันจะมุดแล้วมันก็หมุนอะไรของมันตามเรื่องของมันอ่ะมันไปของมันเรื่อยใช่ไหม ขอบยาง2ชั้นซ้อนกัน ทำให้ลมไม่สามารถมุดเข้าไปได้นะครับ ข้อ2คือเรื่องฝนเรื่องน้ำนะ น้ำเนี่ยคือถามว่าไอ้หมวกทั่วไปมันมีขอบยางชั้นเดียวน้ำเข้าไหม ไม่เข้านะมันก็ไม่เข้านะแต่มันจะเข้าได้ต่อเมื่อคุณยกชิวขึ้นอันนั้นนะเข้าอยู่แล้ว make sense ใช่เข้าอยู่แล้ว ยกชิวขึ้น ฝนน่ะมันเข้าหน้าใช่ไหมแต่ตอนปิดลงอ่ะมันอาจจะลอดเข้าไปได้เพราะมันมีน้ำค้างอยู่รอบๆนี้แต่ตัวนี้มันไม่มีเรื่องนั้นไงปิดลงมาแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมไม่มีน้ำลอดเข้าไปได้นะครับมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะเขาเคลมมาแบบนี้ผมก็ต้องอธิบายให้ฟังก่อน นะครับยังไม่หมดเท่านั้นคุณผู้ชมเรื่องชิวจุดนี้แดงๆเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ มันเลื่อนเปิดปิดได้เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะไม่รู้มองเห็นเปล่าเนี่ยมันเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้นะไหนวะไหนวะไหนวะ นี่เห็นไหมแบบนี้นะ คุณจะไม่สามารถถอด shield ได้นะครับเขาให้เหตุผลว่าเพื่อความปลอดภัยเวลาเกิดอุบัติเหตุรุนแรง กระแทกตรงนี้สามารถหลุดได้ shield สามารถหลุดได้เข้าใจไหมแต่พอล็อกแล้ว เพิ่มความกระชับมากขึ้นเพิ่มความ safety มากขึ้น shield จะไม่หลุดออก ขนาดกดเปิดล็อกเนี่ยกดเนี่ยให้มันถอดได้ปกติเวลาเราถอดเปลี่ยน shield จะกดตรงเนี้ยมันยังกดไม่ได้เลยเขาล็อกไว้เรียบร้อยนะครับอ่ะไปดูด้านล่างนะครับไปดูด้านล่างกันมั่ง ด้านล่างตรงจุดนี้เริ่มที่จุดแรกก่อนนะครับเขาใช้ชื่อเรียกว่า EQRS Emergency Quick Release System นะครับ จุดแดงๆตรงจุดนี้สองฝั่งเนี่ยสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ใช้สำหรับ เวลาคุณเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะฮะเวลาฉุกเฉินสำหรับใครที่รู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่เป็นไรนะอย่าว่าผมต้องบอกก่อนว่า บางคนเขาเพิ่งซื้อหมวกใบแรกอะไรเงี้ยก็ต้องอธิบายให้ฟังทุกใบแล้วแหละนะฮะมันคือระบบ ปลดนวมแบบฉุกเฉินดึงสายตรงนี้ออกมาแล้วมันสามารถถอดหมวกออกมาได้เลยนะครับ ใช้สำหรับหน่วยกู้ภัยนะครับใช้สำหรับพวกมูลนิธินะพี่ๆมูลนิธินะพวกนั้นเขาจะเป็นคนถอดให้คุณไม่ได้มาใช้เองไม่ใช่แบบว่ากลับถึงบ้านชิวๆเลิกงานถอดแม่งเลยไม่ใช่นะใช้งานไม่ได้นะต่างกันให้ขี้กู้ภัยเขาถอดแบบนั้นดีกว่า ซึ่งถ้ามันเป็นไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ดีกว่าระบบนี้นะเขามีไว้ให้รองรับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ สายรัดคางเป็นแบบ double D ring ซึ่งไม่แปลกสายรัดคาง DD ring กับหมวกตัวท็อปหมวกสนามแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเป็นของคู่กันอยู่แล้วถ้าใครบอกว่าอยากได้แบบ grip lock หมวกตัวท็อปทั้งแทบทุกแบรนด์ทุกแบรนด์เลยก็ได้อะผมว่ามันไม่มีใครใช้ grip lock หรอกหมวกตัวท็อปหมวกสายสปอร์ตนะไม่มีใครใช้ grip lock แน่ๆผมคิดอย่างนั้นเลยนะ DD ring เนี่ยมันดีมันใช้ในสนามแข่งเขาก็ใช้แบบนี้เลยมันปลอดภัยมากกว่า grip lock ไม่ใช่ grip lock ไม่ปลอดภัยแต่ตัวนี้ more important มากกว่า มันสำคัญมากกว่าเพราะมันผ่านมาตรฐานสูงสุดมาแล้วกับการล็อกคางแบบนี้แน่นอนว่าหมวกมันไม่หลุดแน่นอนนะครับ อ่ะ ไปถึงด้านในกันบ้างนวมด้านในเนี่ยผมมองแล้วมองด้วยตาเปล่านะคุณผู้ชมยังเห็นว่ามันเหมือนเดิมวัสดุแม่งเหมือนเดิมเลยพูดอย่างนี้เลยดีกว่าผมจะบอกว่าของเก่าที่ผมใช้อยู่แม่งก็แบบนี้ แต่เฮ้ยมีแต่ว่ะ ข้างในไม่เหมือนเดิมเว้ย ช่องลมที่แก้มเนี่ยมันมีนะครับเข้าช่องนี้ ไปออกที่แก้มของเดิมมีไหมมีนะเว้ยแต่ของใหม่มันเพิ่มมากกว่าเดิม2เท่าเท่าหนึ่ง2เท่าน่าจะ2เท่ามากกว่า ระบายอากาศได้ดีมากขึ้นเย็นขึ้น2เท่าจากของเดิมนะแล้วก็นวมด้านในผมจะทำยังไงดีวะถึงจะเห็นอ่ะดูภาพนี้ คุณจะเห็นได้ว่านวมเนี่ย นวมแก้มนะเฉพาะนวมแก้มนะคุณผู้ชมแต่ในภาพนี้มันคือนวมแก้มนะ มันสามารถถอดออกมาใช่ไหมแล้วก็ดึงฟองน้ำออก ได้ในบางส่วน สำหรับใครที่อ่ะ อธิบายแบบนี้ง่ายๆสำหรับใครที่คิดว่านวมแม่งบีบหน้าเหลือเกิน ไม่ไหวว่ะเอาออกหน่อยดีกว่าเอาออกได้ ดึงออกได้เลย มี2 layer ด้วยกันทั้งหมดมี3 layer แต่สามารถดึงออกได้แค่2 layer layer แรกดึงออกไปปุ๊บโอ้ยยังแม่งยังแน่นอยู่เว้ยดึงอีก layer หนึ่งสามารถเอาออกได้แต่ Shoei บอกว่า สามารถ ทำได้ไม่แนะนำให้ทำด้วยตัวเอง ให้เข้ามาที่ dealer ให้ dealer เป็นคนทำให้เพราะ dealer เขาฝึกอบรมมาแล้วสำหรับเรื่องพวกนี้เรื่อง PFS เหมือนกัน หมวกกันน็อก Shoei พวกนี้นะครับอันนี้ผมพูดไว้เลยแล้วกันมันสามารถ customize เขาเรียก fitting ศีรษะของแต่ละคนได้เขาจะมีอุปกรณ์ในการวัดซึ่ง Hammerhead มีไหมมี Hammerhead มีคนไปอบรมมาเรียบร้อยแล้วสามารถทำ PFS ได้ให้คุณผู้ชมฟรีถ้าใครที่ซื้อหมวกกันน็อก Shoei กับเราเราทำให้ฟรีนะครับ ทำได้นะ เอางี้บอกไว้ก่อนแล้วกันว่ามันทำได้สามารถถอดนวมออกได้ แบบว่าถ้ามันแน่นเกินไปถอดได้ถ้าด้านบนรู้สึกว่าไม่ฟิตพอเพิ่มได้อ่ะเอางี้ดีกว่าแค่นี้ทั้งเอาออกทั้งเอาเข้าทำได้หมดนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนด้านในยังมีอีกชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้เดี๋ยวผมแกะมาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ นี่นะครับ มันคือแผ่นปิดช่อง สำหรับการติดตั้งบลูทูธมันปิดไว้อยู่โดย default เลยนะตอนที่คุณยังไม่ได้ติดบลูทูธนะหมวกมันจะมีมาให้เลยแบบนี้มันจะอยู่ที่หูแบบนี้ ติดอยู่กับหมวกนะครับ ซึ่งมันดีนะเห็นชิ้นแค่นี้มันดีมากนะ เอาง่ายๆมันคือปิดหูไว้ แนบหูไว้ให้เสียงรบกวนเข้าไม่ได้นั่นเองนะครับถ้าใครใส่บลูทูธก็ถอดตัวนี้ออกมาแล้วเอาลำโพงบลูทูธใส่เข้าไปแทน มันก็ replace กันตรงจุดนั้นก็ยังทำหน้าที่ได้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดถอดบลูทูธออกไปแล้วเอากลับมาใส่ได้ไหมทำได้นะเอากลับมาใส่ได้นะโอเคด้านในยังไม่หมดเท่านั้นนอกจากติดตั้งบลูทูธได้แล้วยังมีจุดนี้นี่แหวกให้ดูให้หนูซูมดิได้ไหมนี่ตรงนี้ ช่องสำหรับใช้ดื่มน้ำนั่นเองฮะมาแล้วแต่เป็นอุปกรณ์ที่ต้องซื้อเพิ่มนะพวกหลอดดูดน้ำอะไรเงี้ยเขาไว้ต่อกับไอ้โหนกเขาเรียกอะไรว่าโหนกปะวะ โหนกข้างหลังมีกล่องดูดน้ำสำหรับตัว บอ racing suit นะครับมีที่ดูดน้ำข้างหลังเชื่อมสายมาเข้ามาที่หมวก เอามาโผล่ได้มีจุดรองรับไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ ใครใช้ในสนามทำได้เลยนะก่อนจะไปลองใส่ผมจะหยิบ อุปกรณ์ในกล่องที่เขามีให้มาโชว์ให้ดูก่อนว่าเขามีอะไรบ้างนะครับนี่แบบนี้แบบนี้ แกะกันตรงนี้เลยอ่ะอย่างแรก pin lock อันนี้ทราบอยู่แล้วนะแผ่นกันฝ้าติดได้เหมือนเดิมนะฮะ ด้านในมี เขาเรียกอะไร แผ่นปิดใต้คางแผ่นปิดใต้คางแผ่นปิดใต้คางติดเพิ่มไปด้านล่างแบบนี้นะครับ ตัวต่อไป น้ำยาเช็ดขอบซิลิโคนพวกนี้ก็ยังมีมาให้อยู่ อีก2ตัวนี้ด้านบน ด้านนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ใช้สำหรับ nose guard เป็น nose guard ติดอยู่ตรงนี้ตรงจุดนี้ตรงจุดนี้ มันจะอยู่แบบนี้มันจะอยู่แบบนี้ประมาณนี้นะ อันนี้ยังไม่ได้ติดแล้วก็อีกตัวหนึ่งไอตัวนี้เขาเรียก chin strap นะครับไว้อยู่ใต้คางเวลาใส่แล้วมันจะอยู่แบบนี้ มันจะอยู่แบบนี้ ลมที่มาปะทะแทนที่มันจะหวนเข้าไปมีชิ้นมีแผ่นปิดใต้คางอยู่แล้วด้วยนะสองอันนี้ซ้อนกันเสียงรบกวนก็ลดลงลมที่มันปะทะทำให้หมวกโยกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็น้อยลงนะครับเก็บเรียบร้อย ทั้งหมดในกล่องประมาณนี้ครับเก็บเรียบร้อยอยู่ในกล่องแบบนี้เขาแถมมาให้อย่าลืมนะไม่มีพีล็อกด้วยนะโอเค เดี๋ยวใส่ให้ดูเดี๋ยวใส่ให้ดูขอหาโม่งก่อนนะนี่โม่งไหนๆก็ไหนๆแล้วขายซะเลยนี่ฮะ แบรนด์ใหม่ชื่อว่า Hype นะครับเทคโนโลยีใหม่เลยซึ่งเป็นนาโนนะผ้าพวกนี้เป็นนาโนหมดเลย นี่มันจะเป็นรูๆถ้าเห็นนะถ้ามองเห็นนะเป็นรูๆแต่ข้างบนจะมีแค่ชิ้นเดียวที่เป็นสเปนเด็กธรรมดาที่เหมือนโม่งทั่วไป มันจะยืดได้เยอะกว่าตัวที่เป็นนาโนนั่นเองเอาไว้แบบเป็น free size อะนะใส่กันได้หลายๆหลายๆสรีระแต่ละคนอ่ะมาผมใส่ให้ดู นี่แบบนี้นะแบบนี้ แบบนี้ นี่อ่ะลองใส่เลยใบนี้ x15 เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่ามันใส่สบายกว่า ไอ้ X-Spirit 3ว่ะ เดี๋ยวจัดเรียง จัดระเบียบสังคมก่อนนะอ่ะลองใส่แว่นดูดิ ง่ายมากนะครับใส่แว่นง่ายมากอ่ะเดี๋ยวขยับมาตรงกลางนิดหนึ่ง นี่แบบนี้ ที่เห็นได้ชัดเลยนะกล้าพูดเลยนะ <coughs> มุมมองกว้างขึ้นจริงกว้างขึ้นเลยกว้างขึ้นจริงๆแบบรู้สึกได้เลยนะรู้สึกได้เลย ปกติมันจะมีขอบหมวกข้างบนอย่างเงี้ยมาบังนิดนึงผมใส่ไอ้ X-Spirit 3 ทุกวันนะ พอเป็น x15 เนี่ยกว้างขึ้นจริง หางตามองเห็นเกิน180องศาแน่นอนนะครับ เวลาใส่แล้วลักษณะแบบนี้เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน นี่ นะ แบบนี้ ผมเห็นไหมชิน ผมรู้สึกว่ามันใส่สบายขึ้นเยอะเลยนะ มันใส่สบายขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็ไปลองใส่แล้วนะเดี๋ยวถอดก่อนแล้วเล่าให้ฟังอีกที ถอดก่อน อย่าลืมโม่งนะให้นะ ผมไปลองใส่แล้วนะครับขี่รถลองใส่ดูแล้วกับS1000 นะฮะ มัน อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละเทคโนโลยีที่เขาเคลมออกมามัน รองรับหมดทุกอย่างนะครับไอความเร็วที่เพิ่มขึ้น ไอการแรงกดที่มันมากขึ้นมันดีขึ้นหมดทุกอย่างนะครับ ดังนั้น มันก็ถือได้ว่านี่แหละฮะเทคโนโลยีใหม่ตัวใหม่มันถึง เขาถึงมาใช้ในสนามไงเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นั่นแหละเทคโนโลยีตอนนี้ขั้นสุดของมันคือตัวนี้นะครับสรุปมันก็คืออ้าวเดี๋ยวก่อนสรุปนะ ราคาก่อนนะครับราคาอยู่ที่ สีนี้เลยนะ Marc Marquez นี่เลยนะแบบนี้เลยนะ 29,800 บาท x15 นะใหม่สุดแล้วในไทยตอนนี้ Shoei รุ่นนี้ ใหม่สุดที่ Shoei มีในไทยนะครับ หมวกศูนย์ไทยนะครับมีประกันเรียบร้อยมีปัญหาอะไรเคลมได้หมดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผ่อนได้เหมือนเดิมกับ HAMMERHEAD นะครับ 0% สูงสุด10 เดือนธนาคารรอบๆนี้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งคือเดี๋ยวสรุปให้ฟังแล้วกันตอนนี้มันเข้ามา คือสีทั้งหมดมีประมาณ10สี นะครับแต่สีที่เห็นเลยว่ามีแน่ๆนะคือสีนี้ สรุปแล้วกัน x15 นะครับแน่นอนมันเป็นหมวกใหม่เทคโนโลยีมันใหม่อยู่แล้วมันมีหลายอย่างเข้ามาเพิ่มเติมกับตัวเก่าคืออะไรที่มันเป็น defect ของเก่าหรือว่าเป็นข้อด้อยของเก่าเขาเข้ามาปรับให้มันดีขึ้นในตัวใหม่นี้นะครับอย่างเรื่องแรงกดแรงยกที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ใช่เพิ่มมากขึ้นลดน้อยลงแรงยกลดน้อยลงแรงดึงลดน้อยลงก็ดีเช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องระบายอากาศให้หัวมันเย็นมากขึ้นก็ดีเช่นเดียวกันและอีกเรื่องคือเรื่องเสียงรบกวนที่มันลดน้อยลง กว่าตัวก่อนเขาก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ข้อดีมันเยอะนะข้อดีมันเยอะเลยแต่ข้อเสียผมไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียแล้วนะสำหรับบางคนอาจจะเป็นข้อเสียเพราะว่าราคามันเพิ่มมากขึ้น แน่นอนครับมันมีรุ่นใหม่เข้ามาราคาต้องมากขึ้นอยู่แล้วเหมือนกับหลายๆอย่างน้ำมันก็ราคาขึ้นแก๊สราคาขึ้นหมูราคาขึ้นแปลกไม่แปลกปกติเลย ของ โลกมนุษย์นะครับอ่ะประมาณนี้วันนี้นะครับ x15 ของเรา หน้าตาแบบนี้แหละสำหรับท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อถามช่องทางด้านล่างตรงนี้ใครที่ดูใน YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ บอกไว้ก่อน มันมีมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะนี่คือล็อตแรก เพิ่งมาวันนี้แล้วก็ถ่ายในวันนี้เลยนะฮะพรุ่งนี้ถึงจะขายได้ ใครที่สนใจรีบจับจองดีกว่าเพราะมันใกล้จะหมดแล้วล่ะนะฮะ สำหรับวันนี้น่าจะวันนี้ครับ Shoei x15 ใหม่กิ๊บกิ๊บนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ